เนี่ยตัวข้างๆอ่ะ ไอ้บอลวางขวาปั๊มยาก่อนเตอร์พี่จินตรงพี่จินอ่ะสวย
กดไลค์พี่จินดูพี่ไม้
โอ้ยห้าคิวเดี๋ยว ได้ห้าคิวได้ยังไง ลาดเขาเหรอด้วยไงเดี๋ยวเดี๋ยว ห้าคิวรอบนี้มาห้าคิวอ่ะเฮ้ย
ไหนบอกพี่ไม้ตายยาก
เตอร์เตอร์ลาดนะเตอร์ ดันไปลงไปเลยดันลงไปเลยดันลงไปก่อนเดี๋ยวพี่เตอร์ดันลงไปล่างเออ เอาพี่จินไปเลย
ไปบ้านบ้านนั้นก่อนบ้านนั้นอะจองบ้านนั้นจองจอง
ไปเตอร์
เออบ้านนั้นแหละ มันอยู่ในวงดี เฮ้ยระวังคน
ระเบิดยัดระเบิดมีระเบิดยัดไปเลยยัด
ระเบิด
เตอร์ระวังหลัง พี่จินขวาขวา
ขึ้น ขึ้นไปได้
พี่จินดูตรงหินขวาปั๊มยาก่อน
ยิงเข้าไป
มันอยู่บน
แล้วคุณเหรอ
เตอร์น่ะยิงไอ้เตอร์หลังระวังหลัง พี่จินพี่จินพี่จิน จิน พี่จิน
พี่จินไม่เจ็บพี่พี่จิน
โอ้พี่จินเอาเลิกชุบชุบชุบพี่จินชุบ
เฮ้ยพี่จินแบก
เอาอ่ะเราเด้แบบเนี่ยต้องเล่นแบบก็เอาอ่ะปั๊มยาก่อน
เฮ้ยเหลือหนึ่งว่ะเหลือสองหนึ่ง
เตอร์ปั๊มยาด่วน สองหนึ่งละ
สวย เอาชนะได้
ตั้งไอ้บอลไปก่อนเลยพี่จินตั้งไอ้บอลไปเลยตั้งไอ้บอลนำหน้าตั้งไอ้บอลเลย เข้าไปก่อนนั่นแหละไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยพี่จิน
เตอร์ดันเลยดันไปต้องดันพอๆกันไอ้
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ระเบิดไประเบิดไปก่อนก็ได้
วงมาแล้วเอ้ย
สวยระเบิดอย่างเดียวระเบิดยัดเข้าไประเบิดยัด
เข้าไปเลยพี่จินพี่
ระเบิดไอ้ก็เฟียงไปที่อื่นบ้างดิ พี่จิน
โอ้ยพี่จิน
มันโดนแล้วพี่จินกลับไปพี่จินมันโดนระเบิดแล้วพี่จินกลับไปเลย พี่จินกลับไปพี่จินยิงพี่จินยิงยิงยิงเอา
ไปเลยไปเลยพี่จินไอ้
เจ็ดคิวเอาเรื่อง
ว่ะ
นี่ใส่ลูก
มีใคร